สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงามมื้อนี้บ้านสว่างงามพาพี่พาน้องมาชมงัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันอังคารที่30มกราคม2567เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้อากาศเย็นสบายเนาะพี่น้องเนาะทักทายไปยังแฟนคลับแฟนเพจทางลาวสปป.ลาวพี่น้องไปไหนเนาะทางลาวเฮาพี่น้อง ราคางัวเป็นจังไดเทียบกับราคางัวทางไทยเฮาเป็นจังไดเนาะพี่น้อง ขอบคุณที่เพิ่นคอมเมนต์มาหลายผู้หลายคนนี่พี่น้องทางลาวขอบใจหลายๆพี่น้องเนาะทางเวียดนามเพิ่นก็ทักทายมาคือกันพี่น้องภาษาเพิ่นก็อ่านยากอยู่แต่ว่าก็พยายามแปลเอาพี่น้องเนาะก็พอสื่อสารก็ได้ก็ขอบคุณหลายๆขอบใจหลายๆทางลาวเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องทางเหนือทักทายกันมาเป็นจังไดเนาะหนาวบ่คือสิหนาวอยู่เนาะช่วงนี้เนาะก็ฝากอีกครั้งหนึงซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องเนาะมาเปิดคลิปกับง่วงงามกับหอย อาจสามารถพี่น้องหอยออบอาจสามารถไหมหอยออบอาจสามารถได้มาสองแม่สาวงามงามพี่น้อง ต้นโตดีดีพี่น้องอุ้ยยาวอาดลาดแม่สาวลูกสาวผู้ใดคือตัวนี้หอยออบ บ่มีใบเนาะเพิ่นบ่มีใบแต่ว่าลูกพ่อดังแน่นอนเบิ่งต้นโตแล้วน้ำไตแล้วพี่น้องหน้าตาต้นโตเขาธรรมชาติได้บ่ได้แต่งแต่โตถัดไปแต่งเนาะโตถัดไปนั่นแต่งเอาตัวนี้ก่อนเปิดเท่าใดตัวนี้ 20,000 กับ 5,000นี่พี่น้องแม่สาวตัวนี้สีสันต้นโตดีดีพี่น้องบ่มีแป้วมีแมงงามคักพี่น้อง 20,000 กับ 5,000ในแม่สาวหน่อยตัวนี้เป็นเครื่องดำน้ำไตดีแข้งขาดีประกันเบิดทุกอย่างพี่น้องประกันเบิดทุกอย่างแต่ว่าแม่นั่นโอเคเลยแม่นั่นใหญ่ ใหญ่งามยาวสีสันตนโตเนื้อหนังมังสามีกำไรทั้ง4ขาพี่น้อง ถ้าอ้ายสูง135ได้แม่นี่ลูกพอดังเนาะ เปิดไว้เท่าไหร่ตัวนี้35 25 35โอ้ยพี่น้องงัวงามเพิ่นพี่น้องพูดอะ แม่สาว สาวใหญ่แล้วพี่น้องบนสาวหน่อยสาวใหญ่แล้ว35เพิ่นเปิดไว้อันนี้25อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรให้ครับ
080
080
106
106
3200
3200พี่น้องห้อยออฟอาจสามารถสองแม่สาวสายพัฒนาเอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่ายได้ทั้งสองตัวพี่น้องสุดยอดสุดยอดเอาขอบคุณหลายๆเด้อห้อยออฟมันผู้ใดสนใจกับฝ่าวโทรมาเด้อพี่น้องหัวงามห้อยออฟเพิ่นคัดสรรมานี่แต่ละตัวบ่ ต้องห่วงสุดยอดเข้าค่ายได้สบายเข้าคอกได้สบายพี่น้องอ่ะ ย่างต่อรองได้คือเก่าเพิ่นว่า เป็นจังไดม่านบ่นี่
หมานครับ
ม่านอยู่เพิ่นว่าท้องเด้พี่น้องสายเท่าบักใหญ่พี่น้องท้องแล้ว ต้นโตที่ดีพี่น้องแต่ว่าโค้งสร้างใหญ่สายเท่า สายสีสนิมเนาะเขาเอิ้นสีสนิมได้คะแนนนี่สีออกนวลๆแน่จักหน่อยเปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิด19,000
ฮะ
19,000
อันแม่นบ่ล่ะ <laughs> ป้านี่บ่งัว19,000
อ่า อ่า
ป้าดพี่น้องป้าครับป้า อุ้ยงัว19,000เพิ่นว่ามาจากไสครับนี่
มาจากยโสนี่ล่ะ
บ้านใด
ทรายมูล
โอ้บ้านไซมูลนี่มาจากไซมูลยโสธรเฮาพี่น้อง19,000พี่น้องทายทำให้เบิ่งโดนๆเพราะว่าราคางัวพี่น้องเบิ่งเอา งัวแม่บักใหญ่นี่19,000เพิ่นว่าท้องแล้วเพิ่นว่าเนาะ
ท้องแล้ว
ประกันอยู่บ่
ประกันเลย
ประกันมาเลยเพิ่นว่ามันสิออกแล้วเนาะปาดงัว19,000ท้องพร้อมพี่น้อง สองหัวใจในตัวนี่19,000เอ้าขออนุญาตเบอร์โทรนี่ครับ
เบอร์โทรว่ามีว่าซั่น
โอ้เพิ่นบ่มีเบอร์โทร
มีนำไม่ออก
อาสร้างอันห้อยหยังซื้อ
ห้อยจัก
ห้อยซักบ้าน
ทรายมูล
ไซมูลเลยบ่ไซมูลอำเภอไซมูลยโสธรเฮาพี่น้องอุ้ย19,000พี่น้องราคางัวเอาขอบคุณหลายๆมันมาเด้อ โอ้19,000พี่น้อง ห้อยมีกำลังวุ่นวายอ้าวทายทำเพิ่น อันลักทายห้อยมีเบิ่งกันนะบัดนี้มื้อนี้ โอ้ยห้อยมีได้มาอาทิตย์ไปวันเสาร์บ่เห็นเพิ่นเด้พี่น้องเพิ่นไปส่งเพิ่นหมานครับขอบวันสวัสดีครับมื้อนั้นไปส่งงัวบ่เห็นเพิ่นจังว่ามาร้อยถ่ายเพิ่น ได้สองแม่สาวมาเนาะอุ้ยสองแม่สาวบักใหญ่พี่น้อง อุ้ยนี่ถ่ายสูง140ได้เพิ่นเบิ่งน้ำไตเพิ่นแข้งขาตนโตดีเบิดพี่น้อง สายพอดังสายพัฒนาเขาเอิ้นสีสันตนโตบ่มีหม่องแป้วหม่องแมงพี่น้องเปิดเท่าใดแม่ใหญ่นี่
เปิด 27,500 ครับ
27,500 ได้แม่ใหญ่นี่พี่น้อง 27,500 สายพัฒนาอีกแม่นึงแต่ว่าเขาบ่ได้แต่งเนาะเพิ่นบ่ได้แต่งเขาพี่น้องอีกแม่นึง
ตัวนี้ 26,000 ครับ
26,000 ต้นโตดีพี่น้องเตี้ยแน่แต่ว่าต้นโตดีตันดีเขาเอิ้นนี่หัวหอยมีได้มามื้อนี้เพิ่นเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่งน้ำไตดีนี่บ่ โอ้ตัวนี้เปิดเท่าไหร่นี่
ตัวนี้เปิด 23,000 ครับ
23,000 พี่น้องอันนี้ 26,000 27,000 23,000 ต่อไปแม่นอยู่บ่ โอ้บ่แม่นขายแล้วเนาะ23 26 27 3แม่สาวพี่น้องของหอยมีได้มามื้อนี้ อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรหอยมี
08
08
547
547
573
573
14
14หอยมีอาจสามารถได้มา3แม่สาวหน่อยเลี่ยงลำดับราคา23
26โอ้ย
20 23ซื่อๆได้เนาะตัวนั้นเนาะ
23,000
23,000 26,000 27,000พี่น้องเพิ่นได้มา3แม่สาว เอาไปเขาคอเขาค่ายทั้ง3แม่นี่ เปิดฟาร์มได้เลย
จุดตั้งฟาร์มก็ได้ครับ
โอเคจุดตั้งฟาร์มก็ได้เพิ่นว่าหอยมีเพิ่นว่าเอ้ามันหมานเด้อหอยมีขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ
หมานเนาะช่วงนี้ <laughs> สวัสดีครับขออนุญาตแม่สาวหน่อย แม่สาวหน่อยตนโตขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงเนาะคันว่าไปราคาน้ำเลี้ยงนิดนึงพี่น้องแต่ว่าโตยาวยาวงามพี่น้องสีสันดีแข้งขาดี เบิ่งเอาพี่น้อง <laughs> นี่ล่ะอยากหยอกกล้องมันอยากหยอกกล้อง <laughs> โอ้โชว์ความงามโชว์ความงามอยากหยอกกล้อง ใช่ก่อนครับ <laughs> เพิ่นหยอกกล้องเบิ่งพี่น้องแข้งขาดีตนโตดีดีพี่น้อง โอ้พี่น้องเบิ่ง <laughs> เปิดเท่าไหร่นี่
18,000จ้ะ
ป้าพี่น้องงัว18,000พี่น้องอยากได้ซื้อๆได้18,000ต่อรองได้อีกจักหน่อยเพิ่นว่าแต่ว่าถือแล้วอย่าต่อหลายเพิ่นว่า นี่แม่นี่เด้
แม่นี่อยากได
24,000โอ้เนื้อหนังดีเด้พี่น้องต้นโตดีน้ำไตดีแข้งขาดี 24,000 ต่อรองได้สายพัฒนาพี่น้องลูกพ่อดังตัวนี้เบิ่งต้นโตแล้วโอ้ยกดีพี่น้อง 24,000 เพิ่นเปิดไว้ซื่อๆพี่น้อง แต่ว่าพ่อซื้ออยู่พี่น้องพ่อซื้อโอ้นวลๆนั่นเท่าใดเท่านั้น
ตัวน้านวลเปิดไป20,000จ้ะ
20,000นี่สีนานวล 20,000 ได้พี่น้องก็ต้นโตดีเนื้อหนังดีอยู่พี่น้องเนื้อหนังดีต้นโตดีสีออกสีสนิมเขาเอิ้นพี่น้อง สีบดๆสีสนิมพี่น้องนี่ 20,000 กับ 4,000 เพิ่นว่าพี่น้องนี่สองหยังก่อ ไม่ 20,000 ซื่อๆพี่น้องไปว่าเพิ่น 24,000 สองซื่อๆ ตัวนั้นจึงเศร้าสี่ตัวนี้10
ครับกาขอ
18,000พี่น้องโอเคเอา
ประชาสัมพันธ์ขอความอนุเคราะห์ไปอีกเทื่อนึงนะครับเด้อสำหรับเจ้าของรถ
ขออนุญาตเบอร์โทร
06
หมายเลขทะเบียนบอยไม้สฤษี
ฮะ
06
06
2215 สุรินทร์ครับ
28
28
95
อยู่ทางไหนเนาะครับเนาะ
95
75
75
17
ขอความอนุเคราะห์ซอยๆขยับรถเถอะนะครับพอดี
17พี่น้องโอ้พี่น้องเพิ่นลงท้ายด้วย17ของหอยมีลงท้ายด้วย
ผู้ที่มาข้างๆท่านจะ
14 โอเค อ่ะขอบคุณหลายๆหมาเด้อครับผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาต่อรองเพิ่น24 18 20 ซื่อๆเพิ่นว่า
ลงงัวครับตอนนี้เพิ่นลงมาได้ครับ ดูแลเพิ่นแน่ ขอบคุณหลายๆครับ
อ่ะ ย่างต่อพี่น้องมาเบิ่ง ทางนี้เป็นงัวผู้พี่น้องงัว สายเนื้อที่เพิ่นขายบ่เบิดแต่หมู่บ้านพี่น้องเพิ่นเอามาแต่หมู่บ้านละทางพี่น้องแต่ว่าเพิ่นอาจจะขายบ่ทันเบิดในห้างเพิ่นเอาไปบ่ทันครบอ่ะย่างไปทางสายเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ยงัวหลายอยู่พี่น้องมื้อนี้ แน่นแน่นตลาดเลยพี่น้องอ่ะย่างมาอีกทางหนึง
ครับเพิ่นมารอท่านอยู่
เบิ่งงัวบ้านเพิ่นสิสะดวกให้ประมูลบ่เนาะพี่น้องแม่ลูกลูกแม่
หากันบ่เห็นหลายรอบแล้วครับเพิ่นเมื่อยครับ เพิ่นบ่ทันยางไปอีกดอกเดียวนี่
แม่ขาวลูกแดงงามงามพี่น้องงัวบ้านๆเฮา
รอท่านอยู่ ขอพึ่งใบไม้ 3448อุบลครับรถจอดอยู่ที่ใด
เพิ่นได้มาจากไสเดี๋ยวสิขออนุญาตเพิ่นสิสะดวกบ่พี่น้อง
ช่วยแสดงตัวด้วยครับขอบพระคุณมากครับ
โอ้ยแม่ลูกลูกแม่งามงามแม่บ้านๆลูกงามพี่น้อง แม่ลูกเปิดเท่าไหร่ครับนี่
19,000
19 2ตัว19พี่น้องแม่ออกสีเท่าโบด ลูกสาวแดงจึงคืงแม่บ้านๆงัวบ้านๆเฮา2ตัว19เพิ่นว่าพี่น้องเห็นโตแล้วเด้พี่น้องนี่นะ ลูกสาวงามงามพี่น้องนี่ลูกสาวงามแม่บ้านๆแม่ขาวแม่เท่าโบด แต่ว่าบ้านๆเฮาให้กี่เฮาพี่น้อง19ได้2ตัวนี่พี่น้อง19ต่อรองได้อีกเด้เพิ่นว่า
ครับ
บ่ธรรมดาต่อรองอีกบักผู้น้อยเด้
ผู้น้อยก็13,000
13,000 13บักผู้น้อยกับบ้านๆพี่น้องแขนๆเนาะ
แม่น
โอ้ย19 2ตัวแม่ลูกลูกแม่บักผู้น้อย13เพิ่นมาจากไสเหรอ
มาจากศรีเกษ
ศรีสะเกษเนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทรนะครับ
091
091
042
042
0471
0471เพิ่นมาจากศรีสะเกษได้แม่พันธุ์บ้านๆไทยจี้แม่ลูกลูกแม่19เพิ่นเปิดไว้อุ้ยพอต่อรองพี่น้องตัวนี้อันนี้13เนาะ
ครับ
โอเคเลยผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ต่อรองเดี๋ยวจักน้อยเพิ่นว่ามันถือแล้วเพิ่นว่าขอบคุณหลายๆหมานครับผม
ครับ ครับผม
ฝากบ้านสว่างหัวงามนำเด้อ ครับผมอ่ะย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย คึกคักพี่น้อง อันนี้เป็นคลิปที่2ปล่อยประมาณ4 โมงเช้าเด้อพี่น้องเนาะกะผู้ใดสนใจก็ติดตามชมเนาะพี่น้องเนาะให้กำลังใจบ้านสว่างงัวงามเฮานำแน่พี่น้องอ่ะย่างไปอีกโซนหนึงพี่น้อง เบิ่งเพิ่นกำลังต่อรองกันทางพี่น้องเพิ่นกำลังต่อรองกัน
ว่าห้องมือเจ็ดหมุนเรา
งัวหลายพี่น้องคนมาซื้อมาขายหลายๆคือคักถือว่าคือคักพี่น้องตลาดบ้านเชียงหวางมื้อนี้คึกคักแฮงอยู่พี่น้อง ไปเบิ่งสายโซโลเล่ทางหนึ่งพี่น้องโอ้งัวซาโลเล่ก็หลายเด้อคือเข้าตลาดสายหูก็ได้อยู่มื้อนี้สายหูก็ได้สายซาโลเล่ก็ได้พี่น้องมื้อนี้ได้ครบถือว่าครบไทยกระโดนก็ได้มื้อนี้ก็ ให้พี่ให้น้องได้พอได้รับชมอยู่ทุกสายอยู่พี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ อันนี้ แม่เฒ่าขออนุญาตครับผมแม่เฒ่าหน่อยเนาะสายสีเทาโบดพี่น้อง แม่สาวหน่อยได้พี่น้องแต่ว่าตนโตดีดีแข้งขาดีดีพี่น้อง โอ้เพิ่งแยกแม่แต่ว่างามเลยพี่น้องห้องห้าแม่แล้ว <laughs> ห้องห้าแม่ออกแล้วเปิดเท่าไหร่ซ้ำนี่ เท่าไหร่ก่อน อุ้ยพี่น้อง15ได้นี่พี่น้อง10,000 กับ 5,000แม่สาวหน่อยน้ำไตงามงามถือว่าตนโตดีพี่น้องเลี่ยมโตดี สายพอดังแต่ว่าเป็นสีเทาเนี่ยเขาแต่งมาเรียบร้อยเนาะสวยพี่น้องเขาเอิ่นว่าสวยแล้วว่าสวยแต่เป็นสายสีเทา15เพิ่นเปิดไว้อุ้ยสุดยอดสุดยอดพี่น้องเป็นตาสื่อของเพิ่นอยู่ได้พี่น้องนี่อ่ะเบิ่งสายเทาห้องใส่ไม้แล้ว <laughs> 15เนาะเพิ่นมาจากไสครับ
จากคนไส้เฮานี่ล่ะ
ฮะ
จากคนไส้เฮา
โอ้โพ่นทรายบ้านโพ่นทราย101เท่านี้แหละพี่น้องเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับ
0833
08
33
33
645
645
091
091มาจากโพนทราย101เท่าพี่น้อง15เพิ่นเปิดไว้เป็นตาเลี้ยงผมเบิ่งแล้วงามสายพอดังต่อรองได้อีกได้15นี่บ่นว่าเปิดแล้วเปิดเลยเพิ่นว่าต่อรองได้จักหน่อยงามอยู่โอเคขอบคุณหลายๆมันครับผม พันบักใหญ่พี่น้องแม่พันบักใหญ่โค้งสร้างสาวอยู่เด้อเนาะครับเนี่ยเนาะ
แม่นครับ
แม่สาวท้องบ่ฮึ
บ่ครับ
บ่ทันท้องแต่ว่าแม่สาวพี่น้องแม่สาวบักใหญ่พี่น้องตัวนี้ ต้นโตดีเนื้อหนังดีแข้งขาดีพี่น้องเพิ่นเปิดไว้ตัวใดแม่ใหญ่นี่
28,500
28,500ป้าโทษราคางวดพี่น้อง 28,500แม่บักใหญ่ท้ายสูง155บวกพี่น้อง อู้ยาวอาหลาดพี่น้องแข้งขาดีน้ำไตดี งามเบิดพี่น้อง อุ้ยราคางวดพี่น้องพ่อต่อรองพ่อสื่อเอาไปเขาคอเขาค่ายมันโตใหญ่เด้พี่น้องแข้งขาดีดีต้นโตดี28,000กับ500อยู่ป่ะ500พี่น้องตัวเดียวเลยแม่นี่เลยโอ้ราคาเดียว2ตัวพี่น้องน้ำไตงามพี่น้องตัวนี้แข้งขาดีแต่ว่าเตี้ยแน่นิดนึงพี่น้องแต่ว่าเง่าคือกันหางเง่าพี่น้องเครื่องดำต้นโตดีราคาคือกันแม่สาวท่อกัน ต้นโตดีเนื้อหนังดีต้นโตดีทั้งสองราคาท่อกันทั้งสอง 28,000 กับ 500ขออนุญาตเบอร์โทรนะครับ
090 ครับ
090
0422
0422
598
598พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับนายฮ้อยเพิ่นได้ 28,000 กับ 500ทั้งสองแม่พี่น้องเอาแม่ได้ก็ได้หรือเอาไปน้ำกันต่อรองใส่กันแห้งถือเพิ่นว่า โอเคเลยขอบคุณหลายๆหมานครับผม อ่ะ ของหอยนายบ้านขะไดใหญ่ได้มาแม่บักพี่น้องต้นโตดีเนื้อหนังดีแม่สาวอยู่เด้พี่น้องแม่สาวเบิ่งน้ำไตเพิ่นแข้งขาเพิ่นพี่น้องท้ายสูง145บวกนี่เบิ่งหน้าตาต้นโต เนื้อหนังดีครับพี่น้องแม่สาว เปิดเท่าไหร่ห้อยนาย
33
33เราเปิดไว้พี่น้องอุ้ยต่อรองไหนอยู่ได้นี่33เบิ่งหน้าตาต้นโตตะนอกตั้งตรงขาหนาเอาไปเป็นแม่ของแม่ค่ายแม่พันธุ์ได้เลย33เพิ่นเปิดไว้พี่น้องพูดอ่ะแม่บักใหญ่เนื้อหนังดีต้นโตดี33เพิ่นเปิดไว้พี่น้องน้ำไตงามงามเครื่องดำ ดีครับ อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรหอยนาย
086
086
152
152 52 62หอยนายบันกระไดใหญ่33เด้อพี่น้องเพิ่นเปิดไว้แม่บักใหญ่ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเราฝากไว้อ่ะขอบคุณหลายๆมานครับผม
52 62 ครับ
บ้านสว่างหัวงามพาพี่พาน้องมาชมหัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางก็ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ครบทุกตัวแต่ว่าได้พ่อแม่พี่น้องได้ เปรียบเทียบราคางัวราคาควายของอยู่คอกอยู่ฟาร์มเนาะพี่น้องเนาะกะผู้ใดสนใจตัวใดในห้อยเพิ่นฝากเบอร์โทรไว้ก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะงัวที่เห็นอยู่นี่พ่อพันธุ์บักใหญ่นี่เพิ่นบ่มีเจ้าของเพิ่นผูกไว้พี่น้องเสียดายว่าสิมาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเปิดราคาให้เพิ่นแต่ว่าเพิ่นบ่อยู่พี่น้องก็คงสิปิดคลิปที่2ไว้เพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสวัสดีครับ